โอ้ยเสียดายก็เสียดายเนาะ
เอานะ
อันนี้กลับเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้กลับแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
ตื่น
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai ครับ
อะไรละเมอหรือว่าตื่นแล้วคนจะมาเอารถแล้ว
รถอะไร
รถ d-max สุดรักตัว
ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายอะไรหรอกเขามารอหน้าบ้านแล้ว
อ้าวจริงปะเนี่ย
เออไปอาบน้ำ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai ครับ
ไปแปรงฟันล้างหน้าก่อนค่อยมาเปิดไปเร็ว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 
เขามากี่โมงวะเขาโอนตังมายัง
เขาจะเอาเงินสดมาให้เรา รีบเลยรีบเลย เขาจะมาเอารถแล้วเร็วเนี่ยเขามีเลิกมาเอาสิบโมงเลยนี่มันเก้าโมงห้าสิบเก้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องเช็ดรถให้เขานะ
ซื้อมาทำไมไม่รู้ซื้อมาอวดสาวๆอะไรเงี้ย
ของของพี่ยิ้มอะมีช้ำอยู่อย่างเดียวอะ
อะไร
เมีย ทุกอย่างของพี่ยิ้มมาดูแลรักษาดีหมดไม่บุบสลายเมียบุบสลายหมดแล้ว นี่ก็คือลูกค้าใหม่ที่มาเอารถ d-max เรานะครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
จริงๆเขาพี่ชาติก็ซื้อต่อเราเองอะ
ครับครับรวยมากเลยซื้อรถสามคัน
คันนี้จะไม่ได้จอดที่นี่ตรงนี้ที่เดิมแล้วนะไปเร็วไปเอารถมาตัวจะได้เข้าไปอยู่ข้างในเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเลย เป็นอะไรเนี่ย เปิดคลิปก่อน
เอ้าก็เปิดแล้วไงบนที่นอนอ่ะ
เปิดอะไรเงง
อ๋อสวัสดีครับต้อนรับสู่โชว์รูมของ yimnoiyimyai วันนี้ yimnoiyimyai จะพามาดูรถ d-max ที่ใหม่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ที่ซื้อมาแล้วก็ไม่เคยขับ
ซื้อมาแล้วไม่เคยใช้ไม่เคยไปไหนเลย
ขายไปครึ่งราคาโคตรเสียดายเลยค่ะ
เมื่อคืน
ทุกคน เอฟ ซี มาอำลา
เมื่อคืนพี่ยิ้มแทบไม่ได้นอนเลยพี่ยิ้มมาอยู่ในรถ
จริงปะ เห็นนอนหลับตั้งแต่สี่ทุ่มอยู่ในห้อง
รีบรีบเสียดายมากบอกงี้เลยมาดูกันดูดิมันใหม่ขนาดเนี้ย
ซื้อมาจอดเอาง่ายๆผ่อนมาราคาแปดแสนขายสี่แสน
เสียดายไหมก็เสียดาย
เสียดายเนาะ
มันอยู่ในความทรงจำของเราเสมอครับคันนี้ไม่ว่าจะอยู่ในคลิป ozrealman อะอยู่ตลอดกาลอะอ่ะใครจำคลิปอะไรได้มั่งช่วยมาคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยว่าคันนี้ ได้ดูจากคลิปอะไรรู้จักพี่ยิ้มจากคลิปอะไรรู้จักรถน้องนิวจากคลิปอะไร
จากไอ้นี่คลิปถอดฝากระโปรง
ฝาโปรง
เขาดูคลิปแรก
นี่เห็นไหม
ตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้กันยังไม่ได้กัน
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่
นั่นแหละแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่น้องออนิวจะได้ออก
เดี๋ยวมีวันหนึ่งมีเงินดวงสมพงษ์อาจจะได้ไปซื้อกลับมา เยอะมากต้องบอกว่าคลิปคันนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นถอดฝากระโปรง
เนาะ ถอดฝากระโปรง
พ่นน้ำปลาร้า
แล้วก็ไอ้นี่ซีฟู้ดไงที่เมสวน
อืมอืม
ซีฟู้ดน่ะเห็นไหม
มา ซีฟู้ด เฮ้ยตัวไปบอกเขาเดี๋ยวคนรับมาใหม่นี้เขาก็แบบโว้ยรถมึงทำอะไรผู้ยิบผู้ยำมาเยอะเลยนะ
อ้าวแล้วใหม่ไหมล่ะเห็นไหมเดี๋ยวเธอ
ไม่ไง
ถอดโช้คแล้วก็อะไรแกล้งถอยขูดเป็นรอย
ถอดโชว์
เออถอยรถติดลม
ติดลมโอ้ย โอ้ยเยอะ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 
เยอะเยอะติดลมนี่ก็
เฮ้ยติดลมนี่โอ้โหเยอะจริง
สองล้านวิว
ใช่สองล้านวิวนะ
แล้วคันนี้ก็ได้ทำคุณประโยชน์ไปช่วยน้ำท่วมอุบลโอ้
ใช่แล้ว
เออ
เยอะไปหมด พูดแล้วก็ใจหายอ่ะเดี๋ยวรถออกก่อน
ไปเอารถออกมาไม่ได้ขับประมาณสี่เดือนเนาะ
ตรงนี้ โอ้ยเสียดายก็เสียดายเนาะ
เอานะ
คือเราไม่มีเวลาดูแลก็ต้องให้คนที่เขารักและมีเวลาดูแล
อ่า
สงสารมากกว่าเนาะ
ให้กับเขาอ่ะอืม
เวลาแบบจอดอยู่ข้างในแล้วแบบไม่ได้เอามาขับอย่างเงี้ยสงสาร
จอดยังเบนเลยวันแรกที่ออกมามาดูสภาพรอบๆกันก่อนว่ายังเหมือนเดิมทุกอย่าง
<laughs> โอ้โหเหมือนเดิม
แล้วเราก็ขายเราก็แบบว่าเราให้หมดเลย
ไม่ถอด
ข้างในกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย
ใช่ใช่ข้างในมีกลิ่นใหม่มาก
เราให้เราให้ทุกอย่างไปหมดเลย
โช้คซิ่งให้โช้คซิ่งให้
ตัวเอกสารอะไร
ยางซิ่งให้หมด
ไฟหน้ากูก็ให้เห็นไหม แอล อี ดี ผมให้หมดเลยเห็นไหม ของแต่งผมให้หมดเลยที่จะขายก็คือพี่ยิ้มได้จอง Lamborghini Aventador ไว้ ประมาณสามสิบห้าล้านใช่ป่ะ
ดูแววตา
เพื่อที่จะไปเออมาจอดที่เดิมเทียแทนตรงเนี้ย
เกินเกินเกินวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วหนูก็จะได้เงินสี่แสน
เยี่ยมเงินเข้าบัญชีใคร
บัญชีหนู
เฮ้ยเงินเข้าบัญชีใคร
ชีหนู
เฮ้ย
ตัวเงินเขาบัญชีเขานะ
พูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พูดอะไรออกมา
แกที่ตกลงกันไว้ไง
คุยตอนไหนคุยตอนเมาไม่นับดิ
ที่คุยกันไว้อะ
คุยตอนเมาไม่นับดิ
เงินต้องเป็นของเขา
มันเป็นของตัวได้ไงกูผ่อนมาครึ่งชีวิต
ตัวขอเขา ตัวขอเขาแค่สี่หมื่นตัวตอนนั้นที่ตัวตกลงกับเขาตอนที่จะขอเขาอะตัวบอกว่ารถคันนี้ต้องเป็นของเขา
อืม
ไม่ได้พูด
อืม
เฮ้ย
ไม่ได้พูด
คุยตอนเอาคุยตอนเอา
อืม
คุยตอนเมาคุยตอนเอามันไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยว
ไม่ได้ไปขอแค่สี่หมื่นพอนะสินสอดอะแต่ว่ารถน่ะเดี๋ยวโอนเป็นชื่อตัวเลย
ไม่โอนเล่าเนี่ยเลือกเอาเนี่ยเดี๋ยวกูจะโอนคันนี้ให้เนี่ย
ไม่เอา
ทะเบียนสามศูนย์ห้าเนี่ย
คันนี้ต้องเป็นของเขาแล้วไม่เกี่ยวตังค์ต้องเป็นของเขาทั้งหมด
จะโอนคันนี้ให้มัน
อ้าวเหี้ยทะเลาะกันแล้วเว้ย
ไม่ได้ต้องเป็นของเขา
จะให้มาอำลารถทะเลาะกันเว้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอลูกค้าก่อนดีกว่าเนี่ยเราเอารถออกมารอแล้ว
ยังงง
ไปเช็ดเช็ดเช็ดโหเขาช่วยไหม
เช็ดก่อนเดี๋ยวเช็ดก่อนนะ ไม่ต้องลูกเขาเขาทำเองได้
เฮ้ยแต่มันเลี่ยมอยู่แล้วนะจริงๆอ่ะ
ฝาเดิมก็ให้คิดดูดิบอกแล้วให้รีบมาซื้อกันเป็นไงมีคนจริงมาซื้อจบเลย
อืม
มีแต่คนบอกเสียดายพี่เสียดายเสียดายใช่กูก็เสียดายมึงไม่ซื้อไปเก็บให้กูหน่อยแล้ว อะไรอะจะมาแย่งเช็ดทำไมอะ เช็ดไปก็ไม่ให้หรอกนะกระตังอะ
เฮ้ย
แหมทำมาเป็นเช็ด
ต้องเป็นของเขาตัวบอกแล้ว
คบกันมากี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่เห็นมึงจะเช็ดรถกูสักครั้งหนึ่งพอวันจะขายมึงมาเช็ดรถกูมึงจะเอาตังค์นู่นนี่นั่น
ตกลงกันแล้วเราตกลงกันแล้ว
โอ้ เอาหน้าให้ผายเลยก็คือถ้าเมียสมมติไล่เมียออกจากบ้านเนี้ยก็เกงในไม่ได้ตัวเดียวเราก็จะไม่เก็บไว้เราก็ทิ้งให้หมด
อ๋อ
เออ
ก็เหมือนนี้แหละเมียคันเมียคนเก่านั่งก็เลยต้องทิ้งให้หมด ขายทิ้งให้หมด
ไอ้ที่มันยุให้ขายนี่มันแค้นนี่
เออ
เดี๋ยวเอ็น
หว่า
วี เนี่ยเดี๋ยวก็จะขายแล้วเนี่ย หลายเมียจัด
เหลือคาริเบียนคันเดียวนะ
ใช่ อันนี้ของเขาเขาซื้อ
เพราะว่าไม่มีผู้หญิงอื่นนั่ง
ใช่
อ๋อขนาดแม่ไม่เคยนั่งเลย
ใช่
ซื้อมาแม่ไม่เคยนั่งเลยนะคาริเบียนไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็เอาเงินมามามาจำมาจอง
แม่ไม่นั่ง
สองหมื่นห้าพัน ใช่ป่ะเออ สองหมื่นห้าพัน เป็นเงินดาว สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ที่เหลือก็ไฟแนนซ์
มาแล้วนะเจ้าของใหม่
พี่เขาหอบเงินมาสี่สิบล้าน
โห
เพื่อมาซื้อ d-max เรา
นี่ก็มีการไหว้เจ้าแม่ย่านางเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว
แลกกันจริงๆไม่ได้ขายหรอก
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเหรอ
เอาคันนี้มาแลกเอออยากได้แนว racing บ้าง
อ๋อ
นี่เห็นไหม
น้องเตี้ย อันนี้ก็น้องสูง
เออ
นี่เขาจะไปอยู่ด้วยกันเหรอเล่น
ไหนๆก็มาแล้วขอรีวิวรถเลยไหม
นี่อันนี้ก็คือรถของเจ้าของใหม่ฮะ
แม็กเหมือนของตัวเลยว่ะ
ใช่เห็นนะ
ลายเดียวกันเลย
กำลังฮิตโถนี่สายตาเขาแต่งรถเป๊ะ
ชอบ
นี่เขาจะเป็นหญิงหยาง
เออขาวด
นี่เขาจะเอาไป
ขาวดำว่ะ
เท่ไหม
สูงเตี้ย
เดี๋ยวเราไปค้นของมาคืนให้พี่เขาดีกว่านี่พี่เจ้าของใหม่เขามาแล้วเขาเตรียมรถเอารถไปแล้วยกฝากระโปรงเหรอ
ำยกฝาโปรงก่อนเลย
ตัวนี้มันจะหนัก
อันนี้เป็นฝาเดิม
กว่าเดิม
ถ้าเช็ดหน่อยมันเรียบนี่เพราะไม่มีรอย
ฝาไม่มีรอยเลยพี่
เรียบตั้งตั้ง
อะไร
เล่มเล่ม
เล่ม
ไม่ใช่ เอกสารที่แบบว่า เช็คเกอร์รถอะไรพวกนี้เอาไปให้หมดเลยผมให้หมดเลยแม่งโคตรใหม่เลยดูดิยังกระป้ายแดง
นี่อันนี้คือเจ้าของใหม่นั่นเองใช่ไหม
กุญแจ อีกสองดอกกุญแจอีกสองดอก
ถ้าไปเจอรถพี่ยิ้มที่ไหนก็แสดงว่าเป็นเจ้าของใหม่นั่นก็คือน้องอายนั่นเอง
บอกแล้ว ใช่ นี่ให้กุญแจไปหมดแล้วนะไปขโมยกลับมาไม่ได้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีท่ออินเตอร์อยู่ไหนวะ
ก็อินเตอร์วันนั้นล้างอยู่อ่ะ
ค่อยเจอ อุปกรณ์เดิมเก็บไว้หมดอะคันนี้
ใช่
สายจอดจอดจนลืมว่ามีรถอีกคันหนึ่งอะ
ท่ออินเตอร์เดิม
ของเยอะ
เยอะเอาท่อหน้าเพลาด้วยไหมมี เอาไปหมดเลย มีท่อหน้าเพลาด้วยเอาไปหมดเลย
ตัวเดิมด้วย
ชงไม่อยู่แล้วดิ ใช่นี่เอาเนี่ยเลยดีแล้วอย่าไปใส่เลย ให้หมดเลย
จะร้องไห้แล้ว
จะได้ จะได้ไม่มีความทรงจำท่อหน้าเพลา
โอ้ยาวขนาดนี้ได้หรอ
ใช่แล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยทำไมมันยาวขนาดนี้ตัว
ลงนี่ลงแค่หน้าเพลาเองนะ
แล้วของของที่ตัวเปลี่ยนมันเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยโคตรดังเลยนะอันเนี้ยอันนี้ลงหน้าเพลาเลยผมใส่อยู่พักเดียว โดนแม่งทุกด่านถอดที่ผ่า
หรืออันนี้คือรื้ออะไรรื้อกันชนเหรอ
ตรงนี้กันชน
โอ้โหสภาพ
มันถอดป้ายแดงอ่ะ
ใช่เพราะว่า
มันมันเก็บจนพัง ผมให้หมดอ่ะ
โอ้โหยังใหม่อยู่เลย
เออ
ใหม่กิบ
โอ้ยล้างหน่อยก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไร
เป็นไงมั่งเรียบร้อย
รถ รถใครวะเนี่ยทำไมกูเหนื่อยจัง
อ้าวร้องไห้เฉย
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเตรียมตัวส่งรถให้กับลูกค้าใหม่นี่ จะไปจะไปมีเจ้าของใหม่ที่รักเขามากกว่าเดิม
ใช่
เราก็ไม่มีเวลาดูแลไม่ใช่มันไม่รักนะเว้ยเรารักมากเราถึงต้องปล่อยไง
ใจหายไหม
ใจหายดิพรุ่งนี้เช้าจะต้องเจอแต่คอกเปล่าแล้วอะแต่ไม่เป็นไรแลมโบกินี่กำลังจะมาจอดเร็วๆนี้
เถอะ
<laughs> อ้าวดูถูกเหรอเอาพี่ไม่มีตังค์เหรอ
เถอะ
คุณมองถูกแล้ว
เอารถลูกมาจอด นี่บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเขาทิ้งคันขาวไว้
อ๋อเนี่ยเหรอ
เราก็มีรถใหม่ซิ่ง
ใช่
อ๋อ
กูยังจะตลกตลกอยู่อีกเนาะ
เออ
จะไปแล้วนะ
เฮ้ยเขาสตาร์ทแล้วนะ พอรถดูรถเขาดีเห็นไหมเขาอาจจะหล่อกว่าเดิมก็ได้เขาอาจจะเป็นหน้าสองพันสิบเก้าเลยก็ได้เออเนี่ยมาหน้าสุดท้ายแล้ว
อ๋อได้ใช้ อืมเห็นแล้ว อืม
เกียร์ไม่เหมือนกัน ไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่ไปจริงๆแล้ว
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
นี่ถ้าไม่ได้ขายนะน้องนิวน่าจะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
มัน
อันนี้หน้าสองพันสิบเก้าหรอ
นี่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้แปลงหรือว่าซื้อมาอ๋อปีเดิมมันปีอะไรอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อปีสิบเจ็ด
อ๋อปี
ดีแล้วไปอยู่กับคนรักรถ
อ๋อก็ยังเป็นเป็นหน้าบูแล้วไง
อ่าหน้าใหม่แล้ว
แต่ว่าไปเปลี่ยนเป็นสเตล
โอ้แต่เลื่อมนะ
เห็นไหมเขาแต่งดีเผลอๆน้องนิวได้ได้
อืม
รอ
แปลงโฉมแน่ได้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีแน่นอน
มาแล้ว
บอกว่าขับไม่ดีเลยคืนได้ไหม
<laughs>
อ้าว ทางตัน
แล้วไปแล้วนะ
โอเค
อันนี้กลับเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหกลับแล้วอ่ะขอบคุณครับ
กลับแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
แล้ว
โชคดีโชคดี
เจอตัวเองในคลิปด้วยเศร้า
เศร้าร้องไห้
ร้องไห้จริงแม่งไม่มองกล้องเลยเอาไปไปไปปิดคลิปเลย
ไอคลิป
พอแล้วปิดตรงนี้แหละถ้าชอบคลิปแบบนี้
มันคง ไม่ชอบคลิปแบบนี้หรอกกูขายบ่อยๆไม่ได้
<laughs>
รถรักเนาะ
ไม่เป็นไร
เอา
เขาก็ดูแลได้ดีกว่า
ใช่
บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะ
ไม่ต้องอ่ะ
<laughs> บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ
ไม่ต้องอ่ะเอฟเอิร์กอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ yimnoiyimyai ด้วยนะครับสวัสดีครับ